สวัสดีสวีดัตนักเรียนชั้นม สาม ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะ อันนี้เป็นเรื่องรองสุดท้ายก็คือพีระมิดนะคะนักเรียน ซึ่งพีระมิดเราได้เรียนรู้ไปบ้างในชั่วโมงแรกๆ ตอนที่คุณครูได้ เกริ่นนำบทไปเนาะนะคะ เราเรียนมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงกรวย หรือเรียกว่ากรวยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นพีระมิดนะคะ แล้วเราจะปิดท้ายกันด้วยปริซึมเนาะ ซึ่งเป็นรูปที่ง่ายที่สุดแต่ไว้อันสุดท้ายนะคะ อ่ะเรามาดูพีระมิดของเรากันว่ามันมีอะไรบ้างที่นักเรียนต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ อันแรกก่อนนักเรียนต้องจดลงไปในสมุดของนักเรียนนะ ซึ่งมันคือความหมาย นะ ความหมายของมันคือรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ ที่มียอดแหลมไหมฮะ มาอีกละล่อยอดมัน อ่า มียอดแหลมแหลม คล้ายๆกรวยเลยนะ ที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน ระนาบเดียวกันนะไม่อยู่เนาะ เพราะนั้นหน้าคำว่าระนาบก็คือการที่เป็นผืนเดียวกันน่ะนะคะ ก็คือแปลว่าต้องยกสูงขึ้นนั่นแหละนะคะ และหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมที่มีจุดยอดรวมกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ต่อไปนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดรวมกันนั่นคืออะไรรวมกันหรือว่าร่วมกันนั่นน่ะนะคะ มันจะมาประกบกันได้แหละนะ เรียกว่าพีระมิดนะฮะไม่มีคำว่าทรงนะ เพราะฉะนั้นความหมายนี้ก็คือเรียกเขาว่าพีระมิดได้เลยทันทีนะจ๊ะอ่ะ เราจะมาเรียกชื่อของเขากันดีกว่านะคะ เราจะเรียกชื่อพีระมิดตามฐานของพีระมิดนะคะ เช่น ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม เราจะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ปกติถ้าเกิดนะคะ เขาก็จะมีคำว่าด้านเท่าอยู่ตรงนี้ด้วย นะนักเรียนนะ อ่ะหายค่ะ อยู่นี่ <laughs> แต่นะคะบอกว่าสามเหลี่ยมด้านอ่ะห้าเหลี่ยมด้านเท่านะคะหรือว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า อย่างเงี้ยเขาก็จะเราก็จะต้องเพิ่มตามตรงนี้ด้วยนะคะว่าด้านเท่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านเท่าแหละค่ะครู ครูเห็นมานะอืมนะเพราะฉะนั้นก็คือแต่ครูไม่ได้เขียนคำว่าด้านเท่าให้หมายถึงว่าถ้าเกิดนักเรียนไปเจอก็สามารถเรียกได้นะคะแต่ปกติเขาเรียกได้สองแบบว่าจะห้าเหลี่ยมก็ได้หรือห้าเหลี่ยมด้านเท่าก็ได้ขึ้นอยู่กับที่ว่าเขาได้กำหนดชื่อมันไว้ชื่อฐานไว้ตั้งแต่แรกๆคืออะไรนะคะเราก็จะเรียกตามเขาอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆนะคะ ต่อเลยแล้วกันนะคะอันนี้เรายกตัวอย่างมาให้เป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมองค์ประกอบของมันหรืออวัยวะของมันที่สำคัญมีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่นักเรียนควรจะรู้ก่อนเลยค่ะเหมือนกันกับกรวยเลยนะคะเริ่มต้นจากคำว่าตรงกับเอียงนะนะคะถ้าพีระมิดตรงก็ง่ายๆค่ะเป็นรูปตรงที่มันมองเห็นชัดเจนเลยค่ะก็คือจุดยอดลงมาเจอกึ่งกลางของฐานพอดีเลยนะคะแต่ถ้าเป็นเอียงมันไม่กึ่งกลางนะคะเวลาตั้งฉากมันจะไม่อยู่กึ่งกลางสังเกตเห็นไหมคะ ถ้ากึ่งกลางจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมมันจะเลื่อนออกไปเห็นไหมคะ นะโอเคเนาะ ต่อเลยนะ ครูจะมาอธิบายว่าเวลาเราคลี่รูปของพีระมิดแล้วเนี่ยจะได้แบบแต่ละแบบแบบไหนเริ่มแรกจากการที่ เราเอาพีระมิดฐานสามเหลี่ยมก่อนนะคะ ฐานสามเหลี่ยมได้ยังไงมาดูกันนะคะถ้าเกิดพีระมิดฐานสามเหลี่ยมคือรูปนี้ อันนี้จะเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมที่เป็นมุมฉากมาดูจากรูปนะคะพีระมิดมีหลายแบบเนาะนะคะอันนี้ก็คือรูปแบบอันแรกของเขา ขอให้เป็นสามเหลี่ยม อะไรก็ได้นะคะเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ต่อเลยนะคะถ้าเราคลี่แล้วเราจะได้อะไรพอดีขออภัยที่รูปที่คลี่กับรูปที่ ต้นกำเนิดเมื่อกี้ไม่เหมือนกันเนาะแต่อันเดียวกันเนาะนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าครูได้ยกตัวอย่างให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมในที่นี้ก็คือนะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า นะคะด้านเท่าคือด้านทั้งสามด้านเท่ากันหมดเลย มุมเท่าก็คือมุมทั้งสามมุมเท่ากันหมดเลย มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะดังนั้นมุมที่ฐานถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามันคือหกสิบ หกสิบและหกสิบเนาะก็คือหกสิบบวกกันแล้วก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบอะค่ะนะคะทีนี้ความหมายของมันคืออะไรนะมาดูเลยนะคะ อ่ะอันแรกที่เราจะได้จากการคลี่รูปก็คือจะได้รูปสามเหลี่ยมเป็นฐานหนึ่งรูปนะคะและเราจะได้รูปสามเหลี่ยมที่เป็นผิวข้างของเขาสามรูปเช่นเดียวกันสังเกตเห็นไหมเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนมาวิเคราะห์ว่ามันเกี่ยวข้องยังไงกับขีดดูนะอันนี้มีสามขีด จากสามเหลี่ยม อ่า นะ ดูนะคะ สามขีดกับสามเหลี่ยม เรามาดูต่อไปกับสี่เหลี่ยม ถ้าสี่เหลี่ยมคือรูปนี้โดยประมาณนะคะ รูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม เนาะ ก็คือจะได้ยังไงคะ ถ้าเราคลี่ออกมามันจะเป็นรูปนี้ค่ะนักเรียน สังเกตเห็นรูปไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ จะได้รูปสี่เหลี่ยมเป็นฐานหนึ่งรูป นะ ดูตรงนี้นะ เมื่อกี้ครูได้ขีดไว้ให้เนี่ย ดูตรงสีนะ เดี๋ยวดูนะ แล้วเราจะได้ผิวข้างของเขาเป็นรูปสามเหลี่ยม ทั้งหมด สี่รูปเช่นเดียวกัน สังเกตเห็นไหมคะ มันจะโยงหากัน เพราะนั้นนักเรียนเดาได้ไหมว่าถ้ารูปต่อไปเป็นห้าเหลี่ยม จะเกิดอะไรขึ้น อ่าดูนะ ถ้าห้าเหลี่ยมคือรูปนี้ ฐานห้าเหลี่ยม อ่า ฐานห้าเหลี่ยมคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหลี่ยม ดูนะคะว่าจะได้ลักษณะไหน อ่า ได้รูปนี้ออกมา เห็นไหมคะ ถ้าได้รูปนี้ออกมาแล้วนักเรียนเดาได้ไหมคะ เมื่อกี้ที่คุณครูมี อ่า การ เขาเรียกว่าขยายคำตอบเพิ่มเติมให้ว่ามันจะได้ลักษณะยังไง เอาที่ฐานก่อนเนาะ ฐานมันจะเป็นรูปห้าเหลี่ยม ฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม แล้วทำให้เกิดผิวข้างก็คือด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมห้ารูป เห็นไหมคะ แสดงว่ามันสอดคล้องกันตรงนี้ค่ะ ถ้าห้าเหลี่ยมก็แปลว่าจะมีห้ารูป เห็นไหมอ่า ห้าเหลี่ยมก็มีห้ารูป ใช่ไหมคะ ถ้าสี่เหลี่ยมมีสี่รูป ถ้าสามเหลี่ยมก็มีสามรูปตามลำดับ หกเหลี่ยมก็มีหกรูป เพราะฉะนั้นนักเรียนมสามวิเคราะห์ได้แล้วนะคะว่าถ้าเวลาเราคลี่แล้วเพื่อในการหาพื้นที่ผิวมันจะหาได้ยังไงบ้างนะ ต่อเลยแล้วกันนะคะ ไม่ให้เสียเวลาเราไปที่การสูตรหาพื้นที่อ่าพื้นที่ผิวนะคะ ขออภัยในที่ <laughs> พื้นที่ผิวนะคะ พื้นที่ผิวนะ พื้นที่ผิวสูตรของมันมีว่าอย่างไรอ่ามาดูอันแรกกันก่อน เราต้องรู้จัก อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ขอโทษค่ะ ถูกละ ครูจะสอนพื้นที่ฐานก่อน อ่า เราจะสอนพื้นที่ฐานก่อน ถ้าฐานเป็นรูปนี้นักเรียนจะรู้สึกยังไง ก็คือตรงนี้อ่ารู้สึกยังไงดูสิ <laughs> จะหายังไงนะคะ อันดับแรกค่ะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าฐานเป็นสามเหลี่ยมนะ สูตรที่ได้ก็คือ อ่า หนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะคะ รูปมัน อันนี้คือด้านฐานนะ ฐานคือที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ สูง สูงก็อยู่ของฐานนะคะ ไม่ใช่สูงของพีระอ่าของพีระมิดนะ นะคะ โอเค ต่อเลยนะคะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย อันนี้คือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรก็ตามปกติมันก็คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นกว้างคูณยาว อันนี้ก็คือสมมติว่าเป็นจัตุรัสนะ ก็เป็นด้านคูณด้านนะคะ สูตรของมันก็คือด้านคูณด้านเนาะ ต่อไปถ้าเหมาะถ้าห้าเหลี่ยม อันนี้หนูต้องจำแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าห้าเหลี่ยมจะเกี่ยวข้องกับเลข เลขจะมีสูตรให้ให้นักเรียนจำแล้วล่ะ แต่จริงๆมันจะมีการวิเคราะห์ทฤษฎีมานะคะว่าอะไรที่มา หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะคะ แต่คุณครูขอให้นักเรียนไปจำเลยดีกว่าเนาะว่าถ้าห้าเหลี่ยมให้ใช้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง คูณความยาวฐาน ยกกำลังสองหมายถึงอะไรคะ ความยาวฐานคือตัวนี้ เนี่ยความยาวฐาน ซึ่งมันจะเท่ากันทุกๆด้าน เพราะในกรณีนี้เราจะศึกษาในเรื่องในเรื่องของห้าเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ มันก็จะเท่ากันหมด เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ว่ามันจะหายังไงนะคะ อ่า ถ้าหกเหลี่ยมล่ะคะ อ่า ถ้าหกเหลี่ยมมา หกเหลี่ยมจำสูตรเอาง่ายๆว่า สองจุดห้าเก้า ถ้าห้าเหลี่ยมคือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง แล้วก็คูณด้วยความยาวฐานยกกำลังสองเช่นเดียวกัน เราจะไม่รื้อฟื้นเรื่องคำว่ายกกำลังแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจง่ายๆขึ้นแล้วเนาะ ถ้าไม่เข้าใจยังไง ให้นักเรียนไปดูคลิปของน้องมสองที่เกี่ยวข้องกับเลือกเลขยกกำลังนะคะ ต่อเลยนะคะ ทีนี้มาดูผิวข้างบ้าง ถ้าผิวข้างเนี่ยนะคะ สังเกตเห็นผิวข้าง อ่ะ ผิวข้างคือด้านนี้ เนี่ยผิวข้าง อ่า สามเหลี่ยมมันเป็นด้านข้างนะคะ เวลาเราคลี่เราจะเห็นชัดเนี่ย มันจะเปลี่ยนมาเป็นคูณด้วยสูงเอียงทันที เห็นไหมฮะ คูณด้วยตัวนี้ทันทีเลยค่ะ นะ ส่วนสูงเอียงทันที เพราะว่ามันหาด้านข้าง ไม่เกี่ยวกับสูงตรงที่อยู่ใน ในของพีระมิดเนาะ แต่ถ้าหาไม่เจอทำไงคะ หาไม่เจอก็ต้องใช้สูตรพีทาโกรัสเองนะคะ ครูได้สอนไว้แล้วในเรื่องของทรงกรวยนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดของพีระมิดก็จะมีสูตรดังนี้ค่ะ ง่ายๆ คือดอกจันเอาไว้ให้นักเรียนจดเลยนะคะ ต้องจดนะคะ พี่น้องถ้าไม่จดเนี่ย น้องก็จะทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าการจดมันเหมือนกับการท่องไปอีกรอบนึงเนาะ หมายความว่ายังไงคะ นี่ค่ะ พื้นที่ของพื้นที่ผิวของพีระมิดหาจากอะไร หาจากฐานคูณกับผิวข้าง ผิวข้างซึ่งก็เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วคูณด้วยจำนวนสามเหลี่ยม ซึ่งจำนวนสามเหลี่ยมหมายความว่าวันนะเมื่อกี้ครูได้ยกไปแล้วว่า ถ้าสามเหลี่ยมคือมีสามด้าน ถ้ามีสี่เหลี่ยมคือมีสี่ด้าน ถ้าห้าเหลี่ยมก็จะมีห้าด้านใช่ไหมห้ารูปอะเนาะ โอ้ยขอโทษที่ลืมไปนะคะ อันนี้หก ถ้าฐานเป็นรูปหกเหลี่ยมก็จะมีหกนะคะ ขอผิดพลาดค่าน้อยสมควรตายเป็นหมื่นๆครั้ง ครั้งนี้ค่าน้อยขออภัยไว้ก่อนนะคะ <laughs> ดูนะคะ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆ ถ้าเป็นก็คือฐานบวกกับผิวข้าง ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ใช้สูตรสามเหลี่ยม ซึ่งไปย้อนดูกับเมื่อกี้ดูนะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ใช้สูตรสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นห้าเหลี่ยมจำให้ดีใช้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง คูณความยาวฐานยกกำลังสอง ถ้าเป็นอ่าหกเหลี่ยมใช้ สองจุดห้าเก้า คูณความยาวฐานยกกำลังสอง แล้วข้างหลังจะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมคะ เป็นหนึ่งสองคูณสูงเอียงคูณฐาน แต่ฐานก็ต้องขึ้นอยู่กับฐานของของรูปนั้นนะ อ่านะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นเรื่องของการหาพื้นที่ผิวนะคะอ่าตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขเพิ่มเติมให้คุณครูนิดหน่อยเนาะ นะคะ นะพอดีครูทำมารีบไปหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วย เราจะมาเขียนเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคะคำว่าพื้นที่ผิวนะคะ การหาพื้นที่ผิวของพีระมิดหายังไงนักเรียนดูโจทย์นะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเนาะ ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะคะ ทีนี้ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็แปลว่าด้านทุกด้านต้องยาวเท่ากันนะคะเนาะ รูปหนึ่งมีความยาวที่ฐานคือหกเซนติเมตรและมีสูงตรงคือสี่เซนติเมตรจงหาพื้นที่ผิวทั้งหมดของรูปพีระมิดนี้นะคะ เพราะนั้นรูปที่เราวาดได้จะเป็นรูปนี้นะคะ ก็คือสูงตรงก็คือสี่สูงตรงของพีระมิดนะคะ แล้วก็ความยาวที่ฐานคือหกเซนติเมตรเนาะพอเราวาดรูปได้แล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่นักเรียนควรทำก็คือมาพิจารณาว่า สูตรที่เราได้ สูตรที่เราได้ไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าพื้นที่ผิวเนี่ยต้องหาจากผิวข้าง ใช่ไหมคะเพราะนั้นผิวข้างของเราเนี่ยมันจะสอดคล้องกับคำว่าสูงเอียง คือตัวนี้ เอาล่ะ เนี่ยค่ะตัวนี้สำคัญมากๆเลยคือสูงเอียง ถ้าเราไม่รู้สูงเอียงเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะไปแทนค่าได้นะคะ ทีนี้สังเกตเห็นไหมคะว่ารูปนี้เป็นรูปที่เกี่ยวข้องกับพีระมิดเนี่ยค่ะ พีระมิดอีกแล้วล่ะค่ะแต่พีระมิดของอ่าอันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะก็คือว่าพีระมิดเนี้ยไม่สามารถใช้หกเข้ามาแทนได้ สังเกตเห็นไหมคะว่าถ้านี่คือหก ดังนั้นพอพีระมิดเนี่ยมันจะแบ่งครึ่ง พีระมิดจะเอาแค่ครึ่งเดียวค่ะนักเรียนครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นสูตรของพีระมิดที่ อ่าพีทา ขอโทษนะคะพีทาโกรัสนะสูตรของพีทาโกรัสที่เราจะต้องใช้นะคะโอ้พีระมิดมาตลอดเลยนะขออภัยนะคะคือต้องเป็น L ยกกำลังสองเท่ากับตั้งตั้งคือ สี่ยกกำลังสองแต่นอนเราจะต้องเปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสองนะคะนักเรียนเพราะว่าเราใช้หกไม่ได้ค่ะหกมันคือทั้งหมด นะคะแต่ว่าพีทาโกรัสของเราเอาแค่ครึ่งเดียวเนาะโอเค สี่ สี่ สิบหก สาม สาม เก้าบวกมาเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคืออะไรยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสอง ดังนั้น L ของเราตัวเดียวนะคะก็คือห้า โอเคนะได้แล้วค่ะ L คือห้าพอเราได้ L ปุ๊บมันจะง่ายขึ้นค่ะเพราะพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวของพีระมิดนะคะสูตรก็คือฐานฐานเป็นรูปอะไรฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม บวกกับอะไรบวกกับสามเหลี่ยมแล้วคูณกับจำนวนข้างมันใช่ไหมคะจำนวนจำนวนด้านของมันมีทั้งหมดสี่ด้าน สังเกตเห็นว่าถ้าสี่เหลี่ยมคือคูณสี่ถ้าสามเหลี่ยมคือคูณสามถ้าห้าเหลี่ยมคือคูณห้าเนาะเอาง่ายๆเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะว่ารูปของสี่เหลี่ยมสูตรว่าคือด้านคูณด้านอันนี้ด้านคูณด้านนี่ต้องใช้หกคูณหกค่ะ เพราะว่าความยาวของด้านข้างล่างตรงเนี้ย นะพื้นที่ฐานของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมต้องเอาทั้งทั้งหมดนะคะก็คือหกคูณหก นะคะบวกกับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคือหนึ่งส่วนสองคูณสูง สูงก็คือสูงเอียงนะที่เราหาได้คือเลขห้า ส่วนฐานฐานก็คือตัวนี้ค่ะเหมือนกัน ฐานก็ใช้หกเหมือนกัน แล้วคูณทั้งหมดสี่รูปสี่นี่มาจากสี่รูปนะคะเราจะได้หาง่ายขึ้นเนาะ เอาล่ะมาตามเลยนะคะเพราะนั้นหก หกคือสามสิบหก อ้าวบวกต่อเลยนะคะตัวไหนตัดได้คือตัดนะอันนี้ตัดไป โอเคตัดไปทีนี้ก็ได้อะไรคะก็จะออกมาเป็นห้าคูณหกเป็นสามสิบ สามสิบคูณอีกสองเป็นหกสิบคำตอบที่ได้คือเก้าสิบหกหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นง่ายๆนะคะนักเรียนที่นักเรียนห้ามเผลอเลยคือพีทาโกรัสอย่าใช้ความยาวของด้านมาคิดนะคะต้องแบ่งครึ่งก่อน แบ่งครึ่งก่อนนะคะให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียวถึงจะสามารถเอามาใช้